สุขภาพที่ดีเริ่มจากความเข้าใจที่ถูกต้อง เราจะมาคุยเรื่องหนึ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญของการฟื้นฟูด้วยความร้อน นั่นคือ Hyperthermia ครับ
Hyperthermia หรือความร้อนบำบัด คือการทำให้เนื้อเยื่อของร่างกายอุ่นขึ้นอย่างปลอดภัย เพื่อกระตุ้นการทำงานของหลอดเลือด กล้ามเนื้อ และระบบฟื้นฟูต่างๆ เมื่อร่างกายได้รับความร้อนลึก เส้นเลือดจะขยาย เลือดไหลดีขึ้น ออกซิเจนไปถึงเซลล์มากขึ้น และช่วยลดการอักเสบได้ตามธรรมชาติ ความร้อนที่แค่ผิวช่วยได้ไม่มากครับ แต่ความร้อนลึกเช่น เอฟ ไอ อาร์ สามารถลงถึงกล้ามเนื้อและเส้นเลือดฝอย ซึ่งเป็นจุดที่ร่างกายฟื้นฟูจริงๆ dt2 ใช้ความร้อนลึกแบบ Far Infrared จากเสื้อ ร่วมกับคลื่น MMR จากฐานเท้า ช่วยให้เลือดไหลดีขึ้นทั้งระบบ เป็นรูปแบบของ Hyperthermia ที่ปลอดภัยและทำได้ทุกวัน
ความร้อนที่ถูกวิธีช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูได้เร็วกว่าที่คิด เจอกันใน อี พี สิบเจ็ด ครับ